เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ 17 กันเลย ข้อ 17 นะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใด ไม่ใช่ลักษณะของกระบวนการ endocytosis ค่ะขออภัยนะคะ อันนี้พี่พิมพ์ผิดเนอะต้องเป็นคำว่ากระบวนการ choice 1ค่ะบอกว่าเป็นการลำเลียงสารโมเลกุลใหญ่ choice 2เป็นการลำเลียงสารโดยมีเยื่อหุ้มเซลล์ห่อหุ้ม choice 3เป็นการลำเลียงสารออกจากเซลล์ choice 4เป็นการกินอาหารของอะมีบาและ choice 5นะคะเป็นการนำสารเข้าเซลล์โดยอาศัยตัวรับที่จำเพาะกับสารสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงกระบวนการ endocytosis ซึ่งเป็นการเคลื่อนของสารผ่านเข้าออกเซลล์กระบวนการหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเนอะว่าการเคลื่อนของสารผ่านเข้าออกเซลล์เนี่ยมันมีกี่แบบแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดของ endocytosis นะว่ามันมีประเภทย่อยๆเนี่ยกี่ประเภทแล้วก็ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่ก็จะเขียนภาพเป็นแผนผังภาพรวมให้น้องๆเห็นภาพก่อนเนอะว่าการเคลื่อนของสารผ่านเข้าออกเซลล์เนี่ยมันแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ มาดูภาพรวมกันก่อน การเคลื่อนของสารผ่านเข้าออกเซลล์นะคะ เราจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ แบบที่ผ่าน cell membrane กับไม่ผ่าน cell membrane ค่ะมาดูฝั่งที่ผ่าน cell membrane กันก่อนนะคะ ฝั่งที่ผ่าน cell membrane เนี่ย เราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อยอีก ก็คือ passive transport และ active transport ค่ะ Passive transport เนี่ยมันก็คือเป็นการเคลื่อนของสารโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ในขณะที่ active transport นะคะเป็นการเคลื่อนของสารที่ต้องใช้พลังงานหรือใช้ ATP นั่นเอง Passive transport นะคะมันก็จะแบ่งเป็นประเภทย่อยๆอีกค่ะ ก็คือแบ่งเป็น osmosis แล้วก็ diffusion หรือว่าการแพร่นะคะ โดย diffusion เนี่ยก็สามารถแบ่งออกได้เป็น simple diffusion และ facilitated diffusion ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดกันทีหลังนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ย มีลักษณะแตกต่างกันยังไง อันนี้นะคะก็เป็นการเคลื่อนของสารที่เคลื่อนผ่าน cell membrane ก็มีประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างเป็นการเคลื่อนของสารแบบไม่ผ่าน cell membrane ค่ะ เราก็จะแบ่งออกเป็น2แบบใหญ่ๆนะคะก็คือ endocytosis กับ exocytosis ค่ะ Endocytosis เนี่ยมันจะเป็นการนำสารเข้าสู่เซลล์ ส่วน exocytosis ก็จะเป็นการนำสารออกจากเซลล์ค่ะ โดย endocytosis นะคะก็จะมี 3 แบบย่อยๆด้วยกัน ได้แก่ phagocytosis pinocytosis แล้วก็ receptor mediated endocytosis ค่ะ อันนี้นะคะก็คือภาพรวมทั้งหมดของการเคลื่อนของสารผ่านเข้าออกเซลล์นะคะ ต่อมา เราจะ ไปเจาะรายละเอียดกันค่ะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงต่างกันยังไงเนอะโดยเราจะมาเริ่มจากการเคลื่อนของสารผ่าน cell membrane กันก่อน การเคลื่อนของสารผ่าน cell membrane นะคะเราจะมาดูแบบแรกก็คือเป็น passive transport กันก่อน สำหรับ passive transport นะคะ ก็คือมันจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันใช่ไหม ก็คือ osmosis แล้วก็ diffusion มาดูกันที่ osmosis กันก่อนค่ะ osmosis เนี่ย จะเป็นการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านค่ะ โดยน้ำเนี่ยมันจะแพร่จากบริเวณที่ มีน้ำมาก ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือแพร่จากบริเวณที่ความเข้มข้นต่ำไปความเข้มข้นสูงนั่นเอง โดยในกระบวนการออสโมซิสนะคะ มันจะมีสารละลายอยู่ 3 ประเภทที่เราควรรู้จัก ประเภทแรกนะคะก็คือ isotonic solution Isotonic solution นะคะ มันจะเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากับความเข้มข้นภายในเซลล์ค่ะ ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าพี่มีบีกเกอร์อยู่บีกเกอร์หนึ่ง แล้วก็ใส่สารละลายไว้ แล้วก็มีเซลล์แช่ไว้ในสารละลายนะคะ สมมุติว่าให้เซลล์เนี้ย มีความเข้มข้น 0.5% และสารละลายก็มีความเข้มข้น 0.5% เช่นเดียวกัน เราจะพบว่าการ แพร่ของน้ำเข้าสู่เซลล์นะคะ กับการแพร่ของน้ำออกจากเซลล์เนี่ย มันเกิดขึ้นด้วยอัตราที่เท่าๆกัน เพราะฉะนั้น น้ำเข้ากับน้ำออกเซลล์เนี่ย มันเกิดขึ้นเท่าๆกัน เซลล์เนี่ยมันก็เลยคงรูปไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่บวมหรือว่าไม่เหี่ยว อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ใน isotonic solution นะคะ ต่อมาสารละลายประเภทที่2ค่ะ ก็คือ hypotonic solution สำหรับ hypotonic solution นะคะ ก็คือจะเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าในเซลล์นั่นเอง สมมุติว่าให้ในเซลล์เนี่ยมีความเข้มข้น 0.5% และสารละลายนะคะมีความเข้มข้น 0.2% ทีนี้ สารละลายเนี่ยมันมีความเข้มข้น น้อยกว่าภายในเซลล์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้ำนะคะ น้ำเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่จาก สารละลายเนี่ยเข้าสู่เซลล์ น้ำเคลื่อนที่เข้ามาภายในเซลล์ การที่น้ำเคลื่อนที่เข้ามาภายในเซลล์เนี่ยก็เลยจะทำให้เซลล์เต่งนั่นเอง และถ้าเซลล์เต่งมากๆนะคะ แล้วก็น้ำก็ยังแพร่เข้ามาในเซลล์เรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่เกิดปรากฏการณ์เซลล์แตก นั่นเอง แต่ว่าปรากฏการณ์เซลล์แตกนะคะ จะพบในเซลล์สัตว์เท่านั้นค่ะ สาเหตุเพราะว่า ในเซลล์สัตว์เนี่ยมันไม่มีผนังเซลล์ใช่ไหม ส่วนเซลล์พืชเนี่ยมันจะมีผนังเซลล์ซึ่งมันมีความแข็งแรงประมาณหนึ่งที่จะทำให้ไม่เกิดปรากฏการณ์เซลล์แตก ส่วนเซลล์สัตว์เนี่ยมันไม่มีผนังเซลล์ มันมีแค่เยื่อหุ้มเซลล์บางๆเท่านั้น เมื่อน้ำแพร่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนเซลล์เต่งมากๆ สุดท้ายมันก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์เซลล์แตกได้ในเซลล์สัตว์นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น hypotonic solution นะ ต่อมาค่ะมาดูสารละลายประเภทที่ 3 ก็คือ hypertonic solution สำหรับสารละลายประเภทนี้นะคะ ก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นมากกว่าในเซลล์ค่ะ สมมุติว่าให้ในเซลล์เนี่ยมีความเข้มข้น 0.5% และสารละลายนี้นะคะเข้มข้น 0.9% สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ น้ำจากภายในเซลล์เนี่ย จะแพร่ออกไปยังนอกเซลล์ค่ะ การที่น้ำแพร่ออกนอกเซลล์เนี่ยก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ เซลล์เหี่ยวนั่นเอง อ่ะ อันนี้นะคะก็คือสารละลายทั้ง 3 ประเภทนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนอะ สำหรับ การ เคลื่อนของสารแบบออสโมซิส ต่อมานะคะ passive transport เนี่ย นอกจากมีออสโมซิสแล้วเนี่ย มันยัง มีการเคลื่อนของสารอีกแบบหนึ่งก็คือ diffusion นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดู diffusion กันต่อเลยค่ะ Diffusion นะคะ หรือว่าการแพร่เนี่ย จะเป็นการเคลื่อนของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นมาก ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยค่ะ ซึ่ง diffusion เนี่ยมันก็แบ่งประเภทย่อยๆได้อีก 2 ประเภท ประเภทแรกนะคะ ก็คือ simple diffusion นั่นเอง ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือ facilitated diffusion สำหรับ simple diffusion นะคะ มันจะเป็นกระบวนการที่พบได้ทั้งในสิ่งมีชีวิตและนอกสิ่งมีชีวิตค่ะ หรือว่าพบได้ทั้งในสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนั่นเอง Simple diffusion ในสิ่งมีชีวิตนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น การแพร่ของแก๊สที่ถุงลมปอดค่ะ ส่วนตัวอย่างในสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็อย่างเช่น การฟุ้งของน้ำหอมในอากาศค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของ simple diffusion เนอะ ต่อมาเรามาดู facilitated diffusion กันบ้าง facilitated diffusion นะคะ จะพบในสิ่งมีชีวิตเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะต้องแพร่ผ่าน carrier protein ค่ะ หรือว่าโปรตีนตัวพานะคะ ตัวอย่างของ facilitated diffusion เนี่ย ก็อย่างเช่น การลำเลียงกลีเซอรอล การลำเลียงกลูโคส แล้วก็ amino acid เป็นต้น อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของ facilitated diffusion เนอะ นอกจากนี้ค่ะ สิ่งที่น้องๆควรรู้ที่เป็นความแตกต่างของ simple และ facilitated diffusion เนี่ย ก็คืออัตราการแพร่เมื่อความเข้มข้นของสารเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับ simple diffusion นะคะ เราจะพบว่า เมื่อความเข้มข้นของสารเพิ่มขึ้นเนี่ย อัตราการแพร่ของสารก็เพิ่มขึ้นโดยแปรผันตรงต่อกันเลย ในขณะที่ถ้าเป็น facilitated diffusion เนี่ย กราฟมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือในช่วงแรกที่ความเข้มข้นของสารเพิ่มขึ้นเนี่ย อัตราการแพร่มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แต่พอความเข้มข้นของสารเพิ่มขึ้นไประยะหนึ่งเนี่ย อัตราการแพร่มันจะเริ่มลดลงแล้วก็คงที่ค่ะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า facilitated diffusion เนี่ยมันต้องแพร่ผ่าน carrier protein ใช่ไหมหรือว่าโปรตีนตัวพา และ carrier protein ตัวเนี้ยมันมีจำนวนจำกัดค่ะ ถึงพอมันถึงจุดหนึ่งที่ความเข้มข้นของสารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ carrier protein เนี่ยมันใช้หมดพอดีแล้วมันหมุนเวียนกลับมาใช้ไม่ทัน มันก็เลยทำให้อัตราการแพร่เนี่ยคงที่นั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็น ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งระหว่าง simple และ facilitated diffusion ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ จบไปแล้วเนอะกับ passive transport ทั้ง osmosis แล้วก็ diffusion ทีนี้เราก็เหลือการแพร่ผ่าน cell membrane อีกแบบหนึ่งก็คือ active transport นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับ active transport นะคะ พี่ก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วเนอะว่า มันคือ การลำเลียงของสารที่ต้องใช้พลังงานหรือว่าใช้ ATP สาเหตุที่มันต้องใช้ ATP เนี่ย เพราะว่ามันเป็นการลำเลียงของสารที่ สวนทิศทางกับ concentration gradient ค่ะ คือมันเป็นการสารจากความเข้มข้นน้อยไปมากนั่นเอง ก็คือ ถ้าเป็น simple diffusion ปกติเนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนของสารจากความเข้มข้นมากไปน้อยใช่ไหม แบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการแพร่ตามทิศทางของ concentration gradient แต่อันเนี้ย active transport เนี่ย มันเคลื่อนจากบริเวณความเข้มข้นน้อยไปมาก คือมันสวนทิศทางกับ concentration gradient มันก็เลยต้องใช้ ATP หรือใช้พลังงานในการลำเลียงสารนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ลักษณะของ active transport เนี่ยก็คือต้องแพร่ผ่าน carrier protein หรือว่าโปรตีนตัวพาเช่นเดียวกัน โดยตัวอย่างนะคะของ active transport เนี่ยก็อย่างเช่น โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่เซลล์ประสาทค่ะ การดูดสารกลับคืนที่ท่อหน่วยไต การดูดแร่ธาตุที่รากพืชเป็นต้น อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะแล้วก็ตัวอย่างของ active transport เนอะ ตอนนี้นะคะเราก็รู้จักทั้ง passive และ active transport ไปแล้วเนอะแล้วก็จบไปนะคะกับฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นการลำเลียงสารผ่าน cell membrane ต่อมาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะคือการลำเลียงสารแบบไม่ผ่าน cell membrane ซึ่งก็แบ่งเป็น2แบบนะคะ endocytosis และ exocytosis เนอะ มาดูกันเลยค่ะ มาดู exocytosis กันก่อน สำหรับ exocytosis นะคะพี่ก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วเนอะว่ามันคือการนำสารออกจากเซลล์เพราะฉะนั้นตัวอย่างของมันนะคะก็คืออะไรก็ตามค่ะที่มีการหลั่งสารออกจากเซลล์ ตัวอย่างเช่น การหลั่งเอนไซม์ การหลั่งเปปไทด์ฮอร์โมน การหลั่งแอนติบอดีเป็นต้น อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของ exocytosis ก็มีประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คอนเซปต์ก็คือเป็นการหลั่งสาร ออกจากเซลล์นั่นเอง ต่อมา เรามาดูอีกแบบอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือ endocytosis endocytosis เนี่ยก็จะตรงกันข้ามกับ exocytosis เลยคือเป็นการนำสารเข้าสู่เซลล์ค่ะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็น3ประเภทนะคะมาดูประเภทแรก ประเภทแรกเนี่ยก็คือ phagocytosis สำหรับ phagocytosis นะคะมันจะมีการยื่น pseudopodium หรือว่าเท้าเทียมเนี่ยออกไปโอบล้อมสารที่มันต้องการนำเข้าสู่เซลล์แล้วก็นำสารนั้นเนี่ยเข้าสู่เซลล์มาในรูปของ vesicle นั่นเอง ตัวอย่างของ ฟาโกไซโตซิสนะคะ อย่างเช่น การเขมือบเชื้อโรคของเม็ดเลือดขาวค่ะ พี่ขอย่อเม็ดเลือดขาวหรือว่า white blood cell เป็น WBC นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะก็คือการกินอาหารของอะมีบาค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของ ฟาโกไซโตซิสนะ เป็นเอนโดไซโตซิสประเภทแรกนะคะ ต่อมาเรามาดูเอนโดไซโตซิสอีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือ พิโนไซโตซิสค่ะ สำหรับพิโนไซโตซิสนะคะ มันจะเป็นการที่ทำให้ cell membrane เนี่ยเว้าเป็นร่องเข้ามา แล้วก็ทำให้สารเนี่ยที่เราต้องการนำเข้าสู่เซลล์เนี่ย มันไหลเข้ามาในร่อง แล้วก็เข้ามาภายในเซลล์นั่นเอง ตัวอย่างของการลำเลียงสารแบบพิโนไซโตซิสนะคะ ก็อย่างเช่น การดูดซึมไขมันที่ลำไส้เล็กค่ะ การดูดกลับโปรตีนที่หน่วยไต อันนี้นะคะก็เป็น endocytosis ประเภทที่2นะคะ ต่อมาเรามาดู endocytosis ประเภทสุดท้ายกันเลย ก็คือ receptor mediated endocytosis ค่ะ สำหรับ endocytosis ประเภทนี้นะคะ มันจะพิเศษกว่าแบบอื่นก็คือ มันจะมี receptor โปรตีนค่ะ มาจับสารที่ต้องการนำเข้าสู่เซลล์อย่างจำเพาะเจาะจงเลย ตัวอย่างของ receptor mediated endocytosis นะคะ ก็อย่างเช่น การนำคอเลสเตอรอล หรือว่าพวกลิโพโปรตีนเข้าสู่เซลล์ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น endocytosis ทั้ง 3 ประเภทค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องๆก็ รู้จักกับการลำเลียงสารแบบไม่ผ่าน cell membrane ทั้ง endocytosis ย่อยๆทั้ง 3 ประเภทและ exocytosis สรุปคือตอนนี้เนี่ยน้องๆก็รู้จักวิธีการเคลื่อนของสารผ่านเข้าออกเซลล์ทุกแบบไปเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะของกระบวนการ endocytosis ใช่ไหม ซึ่งเราก็เพิ่งพูดกันไปเมื่อกี้เลยเนาะ ทวนกันอีกรอบนะคะ endocytosis มันมี 3 แบบใช่ไหม phagocytosis pinocytosis และ receptor mediated endocytosis ทีนี้เราจะมาดูทีละ choice กันเลย choice หนึ่งบอกว่าเป็นการลำเลียงสารโมเลกุลใหญ่ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย ทั้ง 3 แบบ phagocytosis pinocytosis และ receptor mediated endocytosis เนี่ย คือมันก็เป็นการลำเลียงสารโมเลกุลเล็กหรือใหญ่ก็ได้อะมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยอาจจะเป็นการลำเลียงสารโมเลกุลใหญ่ก็ได้ ก็อาจจะถูกต้อง choice 2นะคะ บอกว่าเป็นการลำเลียงสารโดยมีเยื่อหุ้มเซลล์ห่อหุ้ม endocytosis เนี่ยมันเป็นการลำเลียงแบบไม่ผ่าน cell membrane ใช่ไหม ยกตัวอย่างแบบถ้าเป็น phagocytosis เนี่ยมันก็ยื่น pseudopodium ไปโอบล้อม การที่ยื่น pseudopodium ไปโอบล้อมเนี่ยก็คือ แสดงว่าสารนั้นเนี่ยมันก็จะถูกโอบล้อมไปด้วย cell membrane นั่นเอง pinocytosis และ receptor mediated endocytosis ก็เช่นเดียวกัน สารที่ถูกนำเข้าเซลล์นะคะ จะถูกโอบล้อมด้วย cell membrane นะคะ เพราะฉะนั้น choice 2เนี่ยก็ถูกต้องค่ะ เป็นลักษณะของ endocytosis ต่อมานะคะ choice 3เป็นการลำเลียงสารออกจากเซลล์ เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วว่า endocytosis นะคะมันจะต้องเป็นการลำเลียงสารเข้าเซลล์เพราะว่าถ้าเป็นการลำเลียงสารออกจากเซลล์เนี่ยจะต้องเป็น exocytosis ค่ะ เพราะฉะนั้น choice 3นั่นแหละจึงไม่ใช่ลักษณะของกระบวนการ endocytosis นะคะ แต่เราไปดู choice 4กับ 5 กันนิดนึง choice 4บอกว่าเป็นการกินอาหารของอะมีบา อะมีบานะคะกินอาหารแบบ phagocytosis ซึ่งก็เป็นประเภทหนึ่งของ endocytosis เพราะฉะนั้น choice 4ก็ถูกต้องค่ะเป็นลักษณะของ endocytosis นะ ส่วน choice 5บอกว่าเป็นการนำสารเข้าเซลล์โดยอาศัยตัวรับที่จำเพาะกับสาร กระบวนการในข้อ 5 เนี่ยเขาพูดถึง receptor mediated endocytosis ใช่ไหม ซึ่งมันก็ถูกต้องเป็นลักษณะของกระบวนการ endocytosis ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะข้อที่ไม่ใช่ลักษณะของ endocytosis เนี่ยก็คือ choice 3นั่นเองการลำเลียงสารออกจากเซลล์เพราะว่ามันต้องเป็น exocytosis นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่